ระหว่างรอเพื่อนไหนทวนสูตรสัก5นาที ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องสมดุลเคมีพี่ก็สรุปมาไว้อยู่ที่ประมาณ20สูตรและตอนนี้ก็คือผ่านไป3บทนะครับตอนนี้เรามีประมาณ20สูตรเดี๋ยววันนี้เราเพิ่มอีกสัก10สูตร ทีนี้เด็กๆเดี๋ยวพี่จะซูม ถ้าเราพอจะจำได้น้องครับเดี๋ยววันนี้เราเรียนเรื่องกฎเบสสมดุลเคมีกับกฎเบสคือเรื่องเดียวกัน ถ้าน้องได้สมดุลเคมีน้องก็ได้กฎเบสด้วยพี่ทบทวนนะครับ สมัยเด็กๆใช่ป่ะสมดุลเคมีนะครับไม่เด็กแล้ว เพิ่งเรียนไปสัปดาห์ที่แล้ว สูตรคืออะไรนะเอาขวายกกำลังเลขดุลส่วนซ้ายกำลังเลขดุลถ้าเป็น KC เราจะคิดแก๊สกับ AQ ถ้าเป็น KP เราคิดเฉพาะแก๊สเป็นตัวแปรความดันเนาะเอาขวาส่วนซ้ายกำลังเลขดุลเหมือนกัน สูตรเรื่องสมดุลอันนี้อย่าลืมไปจำนะครับ KP เท่ากับ KC RT ยกกำลังเดลต้า N เดลต้า N น้องเอาขวาลบซ้ายและ R เป็นค่าคงที่กรณีนี้ใช้ 0.082 นะครับโลก แล้ววันนี้น้องจะเรียนเรื่องกฎเบส วันนี้น้องจะเรียนเรื่องกฎเบส step เหมือนเดิมเป๊ะจะใช้ step เรื่องสมดุลถ้าน้องจำได้ step 1เราหาอะไรก่อนนะ step 1เรื่องสมดุลทบทวน เราหาอะไรก่อนนะครับ เราหาโม ล่า โมล่าคือโมลต่อลิตรเรื่องกฎเบสเหมือนกันเป๊ะ โมล่าคือโมลต่อลิตรเหมือนกันเป๊ะเลยครับ step ที่2ตั้งเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลโอเค step ที่3น้องเอาที่สมดุลไปใส่ใน K พี่ยกตัวอย่างอันนี้ใช่ไหมเช่นพี่มี A ไปเป็น 3B A อยู่ทางซ้ายเป็นเลยครับสารตั้งต้นใช่ไหม A คือสิ่งที่โจทย์ให้เลขที่โจทย์ให้B ไม่ให้มาอยู่แล้วเป็น0บรรทัดเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับลบ x ทางซ้ายเป็นลบอย่าลืมเนาะทางซ้ายเป็นลบขึ้นกับเลขหน้า ทางขวาเป็นบวกขึ้นกับเลขหน้าโอเคทางขวาเป็นบวกขึ้นกับเลขหน้าเห็นไหมอันนี้เป็น 3b ก็เลยเป็น 3x เสร็จปุ๊บจับ2อันนี้มาบวกกันก็เลยเป็น100ลบ x 0บวก 3x ได้ 3x step ต่อไปเอาไปแทนใน k ใช่ไหมครับ k เท่ากับขวาส่วนซ้ายขวากำลังเลขดุลขวาคืออะไรครับลูกขวาคือ b เห็นไหม b ยกกำลังเลขดุลคือ b กำลัง3ส่วน a กำลัง1เห็นปะ อ่ะ b คืออะไรที่สมดุล b คือ 3x เห็นไหมยกกำลัง3 a คืออะไรที่สมดุลก็คือ a ลบ x แล้วน้องก็แก้ x เอา ทีนี้ ในเรื่องสมดุลมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเปอร์เซ็นต์สลายตัวนะครับน้องก็เอาอะไรน้องก็เอาที่เปลี่ยนแปลงหารที่เริ่มต้นคูณที่100พี่ยกตัวอย่างเช่น พี่จะเอาที่เปลี่ยนแปลงนั้นนี้คืออะไรนะครับน้องจำได้ไหมครับ เปลี่ยนแปลงของ A คืออะไรนะคะเปลี่ยนแปลงของ A คืออะไรครับ คือ x เห็นไหมดูมือพี่คือ x ใช่ไหม อ่ะส่วนด้วยเริ่มต้นก็คือ A อย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บครั้งที่แล้วน้องเรียนอะไรอีกครั้งที่แล้วน้องก็จะเรียนเรื่องรบกวนสมดุลเนาะ รบกวนสมดุลมี3แบบถ้าน้องเติมซ้ายมันดันไปไหนนะครับน้อง เติมซ้ายดันไปไหนนะครับ เติมซ้ายก็ดันไปไหนดันไปขวาเติมขวาก็ดันไปไหนดันไปซ้ายกราฟก็จะเป็นที่เติมแล้วก็ยึกลงนิดนึงครั้งที่แล้วที่พอดกราฟ ต่อไปอุณหภูมิดูดูดคายดูดชอบร้อนๆถ้าน้องเพิ่มอุณหภูมิชอบมากเลยไปทางขวา เพราะฉะนั้น K ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับคายก็ตรงข้ามใช่ไหมระหว่างรอเพื่อนนะเรารีวิวสูตรกันนะระหว่างรอเพื่อนรีวิวสูตรนะครับคายก็ตรงข้าม ถ้าเกิดดูดชอบร้อนไปขวาคายถ้าน้องเพิ่มอุณหภูมิมันก็เลยไปซ้ายถ้าไปซ้าย K จะลดลงกราฟของอุณหภูมิจะไม่มีฉากขึ้นเห็นไหม จะเป็นโค้งๆเลยนะครับ ถัดมาคายเนี่ยเขาจะมีสมการหนึ่งดูดหรือคายเนี่ยเขาจะมีสมการหนึ่งเขาชื่อสมการแวนฮอฟซึ่งถ้าออกเดี๋ยวเขาจะให้สูตรน้องมาเองสูตรเขาคือ ln K2 ส่วน K1 เท่ากับเดลต้า H ส่วน R นะครับ T2 ลบ T1 ส่วนด้วย T2 คูณ T1 สูตรนี้ถ้าออกเดี๋ยวเขาให้มาเอง แต่ว่ามันมีข้อแม้อยู่ว่าน้องจะต้องเลือกใช้ R ให้มันถูกโอเคปะน้องจะต้องเลือกใช้ R ให้มันถูก R ของน้องเนี่ย มันจะต้องใช้ในหน่วยจูลกรณีนี้ใช้ R เท่ากับ 8.314 เนาะ ต่อไปรบกวนสมดุลด้วยความดันทบทวนนะครับน้องทบทวนนะครับ ถ้าน้องเพิ่มความดันนะครับมันจะวิ่งไปทางน้องเพิ่มความดันเท่ากับน้องลดปริมาตรลดปริมาตรก็ไปมวลน้อยจบเลยเพราะว่าลดที่อยู่ก็เลยไปมวลน้อย แต่ถ้าน้องลดความดันเท่ากับขยายพื้นที่ก็เลยไปมวลมากผลิตมวลได้เยอะขึ้น อันนี้คือเรื่องรบกวนสมดุลและตัวเร่งไม่มีผลถูกปะ ถัดมาเรื่องทำนายทิศทาง ทำนายทิศทางจำได้ใช่ไหม Q กับ K ต่างกันตรงไหน Q คือตอนที่โจทย์สั่ง K คือตอนสมดุล ดังนั้นถ้าน้องเช็คออกมาปุ๊บ ถ้าโจทย์ถามทำนายทิศทางเรื่อง Q Q เท่ากับ K คือสมดุล เดลต้า G จะเป็นบวก Q มากกว่า K คือไม่สมดุลไปทางซ้าย เดลต้า G จะเป็นลบ Q น้อยกว่า K แปลว่าขวากำลังน้อยไปเติมขวา เดลต้า G จะ เป็นลบนะครับ อันนี้เดลต้า G เป็นบวกไปทางซ้ายนะ เดลต้า G เป็นลบไปทางขวานะครับ น้องครับ นี่ก็คือเรื่องสมดุลเคมี เดลต้า G คืออะไร ขอย้อนกลับไปอันเก่า เดลต้า G อยู่ในไหน เดลต้า G อยู่ในเทอร์โมไดนามิก เห็นปะ เดลต้า G อยู่ในเทอร์โมไดนามิก เห็นไหมเดลต้า G เท่ากับเดลต้า G 0บวก RT ln Q ก็จะมีสูตรในการคำนวณนะครับ ค่า R ตรงนี้ใช้ 8.314 นะครับ ดังนั้นนะครับน้อง ตอนนี้เราได้ผ่านเทอร์โมไดนามิกมาแล้ว ผ่านไคเนติกมาแล้ว รวมเป็น 15 สูตร และสุดท้ายผ่านสมดุลเคมีมาแล้วนะครับ รวมเป็นทั้งหมด 20 สูตรตอนนี้นะครับ ไปจำสูตรด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเรื่องกฎเบสเนาะ อันต่อไปนะครับ